สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องyahwanนะคะ วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ไว้ฉันได้ไว้วางใจจักรวาลได้มากขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ โอเค พอเริ่มจากการที่ฉันกลับมามีพลังในการทำสิ่งต่างๆที่ฉันรักมากขึ้น ฉันก็รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกไว้วางใจกับทุกสิ่งรอบตัวมากขึ้นนะคะ รวมถึงไว้วางใจจักรวาลด้วย พอฉันไว้วางใจจักรวาลทุกอย่างก็โอเคดีค่ะ ราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี และไม่มีปัญหาอะไร กลับกันมันทำให้ดิฉันได้ ปล่อยวางมากขึ้น ดิฉันคิดว่าโอเค ฉันต้องการไปหาเงินทุน ฉันต้องการหาเงิน ฉันคิดไว้ว่าหลังจากที่คุณแม่ฉันกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ฉันก็จะไปหางานทำดูแล้วก็พอลองทำงาน แล้วก็เก็บเงินนะคะ เพื่อจะมาเป็นทุนในการทำในสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นค่ะ โอเค แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับฉันอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องที่ดีๆแล้วกัน ที่ว่าโอเค ฉันไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ฉันไว้วางใจจักรวาล ฉันปล่อยวางความอยากได้ตรงนั้นลงที่แบบต้องประสบความสำเร็จเลยในสิ่งที่ทำ ฉันก็เลยปล่อยวาง ฉันก็ลองหาอย่างอื่นทำไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะโอเค ฉันจะไปต่อ ฉันก็ได้รับคำตอบจากคุณแม่ของฉันนะคะว่าเขาก็โทรมาพูดคุยด้วย เกี่ยวกับเรื่องทำคลิปของดิฉันนะคะ Affiliate ฉันก็บอกว่าฉันก็ทำอยู่เป็นประจำ แต่ไม่บอก ก็ลงทีบ้าง แล้วก็พักมาบ้างนะคะ จากที่ไม่สบายนะคะ ก็พักผ่อนร่างกาย แล้วก็เคลียร์พลังงานลบๆออกนะคะ โอเค แม่ก็บอกว่า เหมือนเขาจะเข้าใจเรามากขึ้นในการทำคลิป มันก็ต้องใช้เวลา มันต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า คือมันก็ต้องแบบต้องสนุกกับมันด้วยแม่เขาเริ่มเข้าใจฉันค่ะว่าอ๋อการทำคลิปของดิฉันฉันต้องสนุกนะอะไรเงี้ยเหมือนมาเตือนฉันเหมือนข้อความนี้มันก็ฝากมาถึงฉันด้วยแบบแนบเนียนมากฉันก็รู้สึกดีใจมากๆเลยโอเคพอฉันเริ่มใจชื้นแล้วโอเคฉันก็มีแรงทำคลิปต่อนะคะแต่หลังจากนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อฉันก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันนะคะ หวังว่าทุกคนที่เริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ขอให้ไว้วางใจจักรวาลได้นะคะ และไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจในเงิน ไว้วางใจในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเลย ฉันก็ต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก ถ้ามันอะไรขึ้นมาที่มาขัดฉัน มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง โอเค ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกท่านนะคะ ขออวยพรทุกท่านคิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วทุกๆท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เลิฟเลิฟค่ะ